เป็น ศึกแชมป์ชนแชมป์นะครับเอาที่หนึ่งกับที่สองมาแข่งกันนะครับนี่ มีแต่สีแดงเม็ดมะขามทั้งนั้นเลยครับมีแต่ตัวงามๆนะครับอยู่นี่ อันนี้เป็นของพี่เต๋านะครับ ตัวแรก สองตัวนี่น้องพี่เต๋านะครับได้ แชมป์ทั้งสองตัวนะครับรอบนี้ก็มาศึกแชมป์ชนแชมป์นะครับเอาที่หนึ่งกับที่สองมาแข่งกัน นะครับ มีแต่สีแดงเม็ดมะขามนะครับตัวนี้เป็นลูกซีไว้นะครับตัวนี้ ตัวจูงอยู่นี่นะครับได้แชมป์รุ่น เดี๋ยวผมจำอะไร นี่นะครับ ตัวนี้ลูก CY096 นะครับแล้วก็ตัวแชมป์ตัวนั้นตัวนี้นะครับตัวแรกนี่ เป็นลูก SK520 นะครับ งามทุกตัวครับ
ครับรุ่นนี้เป็นรุ่น
นี่ครับตัวนี้ได้แชมป์นะครับ
อเมริกันบราห์มันเพศเมียรุ่นฟันแท้ ไม่เกินหนึ่งคู่นะครับซึ่ง ได้เอาทั้งสองคลาส
ที่หนึ่งใช่แล้วไหม
มาสู้กันนะครับก็จะได้รางวัลที่1 2 3นะครับ
เบิ่งตัวนี้ครับ ตัวนี้ได้
เดี๋ยวรอสักครู่นะครับก็จะตัดสิน
ศึกแชมป์ชนแชมป์นะครับตัวนี้ได้เป็นแชมป์อีกนะครับแชมป์สองสมัยนะครับ
นะครับ ก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ให้ ผู้ที่ได้รับรางวัลที่1 2 3ไปติดต่อกับเจ้าหน้าที่ด้านข้างเวทีนี้นะครับเรื่องของรางวัลนะครับ ซึ่งเราจะมีทั้งหมด3รางวัลรางวัลที่1ที่2ที่3นะครับ
ตัวนี้เป็นของหมอเอกนะครับพงศรีฟาร์มนะครับ
เดี๋ยวขออนุญาตประชาสัมพันธ์ไปยังเจ้าของวัวทุกท่านที่จะนำวัวในการเคลื่อนย้าย ขอให้ประสานกับติดต่อเจ้าที่สำนักงานสัตว์อำเภอเมืองสุรินทร์ครับซึ่ง
ครับตัวนี้ได้ที่สองครับของหมอเอกครับ
รอรับที่จะ ทำใบเคลื่อนย้ายอยู่ที่อาคาร หลังคาสีน้ำเงินนะครับ
ขออนุญาตนะครับ ใน คลาสนี้เป็นการชิงแชมป์นะครับสำหรับตัวที่ ได้แชมป์ ในคลาสสำหรับผมก็คือวัวหมายเลข9 นะครับเป็นวัวบราห์มันแดงที่
ยินดีด้วยครับพี่เอก ยินดีด้วยครับ <laughs> สวยๆครับ
ทั้งลักษณะนะครับความยาวความลึกกล้ามเนื้อลำตัวของเขาเนี่ย
ครับ
วันนี้เขาสามารถทำได้ดีนะครับแล้วก็โดดเด่น กว่าตัวอื่นนะครับตัวที่2สำหรับผมนะครับก็คือวัวหมายเลข12นะครับเป็นวัวที่มีความยาวและเป็นวัวที่มีความยาว ความลึกลำตัวนะครับลักษณะของสะดือนะครับขานะครับช่วงสะโพกที่ดีนะครับ สำหรับตัวที่ได้ลำดับ3สำหรับผมคือวัวหมายเลข10นะครับซึ่งเป็นวัวที่ ถ้าเทียบกับกลุ่มบนๆแล้วเนี่ยเขาเป็นวัวที่ลึกมีกล้ามเนื้อไอ้นั่นดีนะครับแต่ว่า ผมอยากให้ ถ้าเทียบแล้วเนี่ยคือเขาต้องเต็มมากกว่านี้นิดหนึ่งหมายถึงส่วนเนื้อสันเนี่ยส่วนหลังของเขาเนี่ย ขอบคุณมากครับ
อันดับที่2หมายเลขอะไรนะครับ หมายเลข2ใช่ไหมครับ
หมายเลข2
เนาะ
หมายเลข12ครับหมายเลข12
12ในนี้ไม่มีเลย ชื่อฟาร์มอะไรครับหมายเลข12ครับ
เบิ่งตัวได้แชมป์นะครับ
พี่ไอ้ผมมาไม่มีหมายเลข12นะครับ
หมายเลข13 ครับ
แดงเม็ดมะขามเลยนะครับเบิ่งแนวเส้นหลังนะครับกว้างมากนะครับสี
อ๋อ 13 นะครับโอเคครับ
แดงดีนะครับ
ครับผลการประกวดอเมริกันบราห์มันเพศเมียรุ่นฟันแท้ไม่เกิน1คู่นะครับ รางวัลที่1ครับวัวหมายเลข9วัวชื่อหมีหยก ของคุณนรสรินโยธา
สุดยอดครับงามทุกตัวนะครับ
จากอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับ อันดับที่2วัวหมายเลขที่3วัวชื่อ SR Smoke Q นินนะครับ ของคุณเอกราช ทองยุ่นครับ อำเภอเมืองศรีสะเกษครับ หมายเลขอันดับที่3วัวหมายเลข10วัวชื่อจันจิรา ของคุณนรสรินโยธาจากรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับขอแสดงความยินดีด้วยครับ
เป็น มอบรางวัลนะครับ ลำดับที่3นะครับ แล้วเป็นของหมอเอกนะครับเป็นลำดับที่2
ครับรุ่นถัดไปครับเป็นวัว อเมริกันบราห์มันลูกผสมเพศเมียรุ่นฟันแท้ไม่เกิน2คู่นะครับเบอร์สีเหลืองครับ มีอยู่ทั้งหมด3ตัวครับ เชิญเข้าสู่เวทีได้เลยครับ
ตัวนี้งามแห้งครับตัวนี้
วัวเบอร์สีเหลืองครับ พันธุ์อเมริกันบราห์มันลูกผสมเพศเมียรุ่นฟันแท้ไม่เกิน2คู่ครับเชิญเลยครับ
เป็น ของหมอเอกนะครับตัวนี้ตัวได้ที่2นะครับ งามสุดตัวนะครับ เบิ่งตัวนี้นะครับ สวยมาก เบิ่งกล้ามเนื้อด้านท้ายนะครับ
ขอให้ รุ่นต่อไปครับมีการบราห์มันเพศเมียฟันแท้ไม่เกิน3คู่ เบอร์สีม่วง จำนวน1ตัวครับเตรียมพร้อมด้วยนะครับ เอามาเลยนะครับ มีการรามันเพศเมียฟันแท้ไม่เกิน3 คู่
ตัวนี้นะครับที่หนึ่งนะครับสวยงามมาก
เบอร์สีม่วงมี1ตัวเอาเข้ามาเลยดีไหมครับ ไว้คนละมุม เบอร์สีม่วงครับ มีตัวเดียว
เอาครับก็สำหรับมื้อนี้นะครับก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมช่องชอชัยรัตน์ฟาร์มนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ
ซึ่งมีการรามันเราจะมีการประกวดแกรนด์แชมป์นะครับ
วันนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
เพศเมีย ครั้งหนึ่งนะครับเอาที่หนึ่งแต่ละรุ่น รุ่นเล็กรุ่นกลางรุ่นใหญ่นะครับจะเอามาสู้กัน ว่ารุ่นไหนที่สมบูรณ์ที่สุดณเวทีแห่งนี้ เวทีการประกวดโคกระบือของตำบลท่าสว่างประจำปี 2563